แล้วก็คือยังไม่นอนกันเอาได้ยินเพลงได้เหรอ ก่อมทุกคนเลยอ่ะเพลงคืเอเฮ้ยเอย๊ป้ามารากาสัสอ๋อสดีบอสก่อมทุกคนนี้เข้ามาตอนนี้ ก,ก็ทุกคนบอกว่าให้ให้ฟังเพลงก็ลองเปิดดูแต่ตอนแรกเปิดทิมพอปนะ เล่นเกมเหรอเปิดคอมจริงนะเปิดสาวบางโพหน่อยคะ่ะเดี๋ยวนะ้ะลูกขึ้นเต้นเอาดิ อ๋อนึ่งเลยนะ เธอไม่หลับแต่คนดูหลับใช่เสียงพิงดังแล้วอันนี้เราเสียงแล้วมันมันมันลดไหมอันนี้คือได้ยินไหมได้ยินไหมหรือเสียงเพลง อา้อาวไอ้บุ๋มมึงจะนอนกูยังกินข้าวอยู่เลยกูก็หิวแต่กูแบบแปลงฟันแล้วก็ใส่รีแล้วอะ่ะแล้วมันแบบเออกินมุนี้ก็ได้ 歌听，吹顶，谢了。 พ่ <laughs> อวันนีหนูหน่อยค่ะวันนี้ครับมันกินไม่ได้แล้วมันตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งพ่งแล้วตีสองแล้วคือหิวหิวหว่าหิวนิดนึงแต่มันก็ยังไหวอยู่ ช่วยอน้ําคือน้ำมันก็อยู่ด้านล่างนั่นตอนนี้นคือแบบไม่มีข้าวไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยสวัสดีครับสองพันคนแข่งกันใครใครใครไม่หลับไอ้ใครนอนที่หลังพูดเล่นอย่แข่งเลย นับแก่แล้วนะว่าเคยหลายรอบมากเลยการนับแก่เนะี่ยซึ่งแบบจริงตัวเซฟนะมัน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 ,น,น,นไม่หลับอะคือเราต้องมานั่งจินตนาการแบบหน้าแก่อีกเ่าแบบเราจะเอาแก่แบบไหนแล้วต้องนับแบบนับยังไงอะแบบนับหนึ่งสองสามแล้วเลยแบบอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะแบบนับหนึ่ง เดือดนับตอนที่มันกระโดดมันต้องกระโดดปะ่ะมันในกระตูนะ่ะกระโดดเบรฝักแล้วก็นับเป็นหนหดือดนับยังไงนับจิ้มแบบหนึ่งสองสมสี่ใช่ไหมมันมันนับยังไงมันมีวิธีหายใจให้หลับด้วยแหละทำยังไงล่ะครับอันนี้น่าสนใจเคยเคยเห็นอยู่ว่าแบบ หนังสือเรียนนั้นน่ะของจริงไอ้ไร้ที่เป็นหนังสือความรู้อ่ะห <c oughs> ลับตาแล้วดึงทุกอย่างให้ดิ่งที่สุดแล้วมันจะหลับ <c oughs> ใช่ไหมนี่ไม่เคยคิดวิธีนับเลยแต่พอมานับจริงก็แบบต้องมานั่งคิดอีก บตอนกระโดดก็ได้ <c oughs> เคยดูการ์ตูนเรื่องอะไรว่าเออเคอร์เ,อเลชมาน้อยผู้กล้าหาเนะ่ะมันมีตอนที่แบบนับแกะอยู่ตอนนี้แบบเหมือนให้ตัวให้มามันไม่ เนี้แบตก็จะหมดแล้วนะเออแต่มันก็มันก็อึดอยู่นะแบตอ่ะเอกเอก็อีกสักพักเดี๋ยวไปแล้วนะนะพอนับแล้วไม่ง่วงอะ่ะหงุดหงิดแทนนับยังไงส่วนมนเหรอถ่าปือแล้ว ใช่ใช่หมาตัวสีมยูอ่ะไอ้เคอร์เลชสวัสดีครับพี่นีนับผทองแทนแกะโอ้โหน่าจะยากกว่านะถ้านับประทองอมันก็ไหว่ายว่ไห่ใช่ไหม ก็จำไม่ได้แล้วไอ้ตัวที่นับอะก็มีคนอีกตอนนี้มีคนยังไม่นอนอีกหนึ่งพันก้ารอยคนได้บี ว,วายวนไงนเดี๋ยวก็คืนขอชื่อเพลงหน่อยฟังแล้วง่วงนิเดียวจำตั้ง,งมั่นเด็ใช่หมาเสียมพูดคุณย่า 谢谢、嗯。 เคยฟัง E S M R แล้วนะแต่ไม่เคยฟังนอนนะแต่แบบเคยกดเข้าไปดูแล้วแบบคือมันแบบส่วนตัวนะคือถ้านอนแล้วมันเคยเห็นอนะที่เข้ามาปันปันใช่ไหมแล้วมันแบบเหมือนเราแค่หูอยู่จริงๆอะะ <laughs> มันไม่ได้เหมือนเสียงฝนอะมันเหมือนเราแค้หูอะ คยนอนเคยลองนอนแบบท่าที่สบายสบายไหมแบบก่อนหลับนี้ลองกลางแขนกลางออท่าสบายสบายเอ,เอสจะมาเสียงฝนเหรอเคยเปิดแต่ในแบบพวกในแอปมือถือแออนะครัเพลงที่มันมเสียงฝนเลยคนดูจะหลับกันหมดแล้ว ถือว่าผมถือว่าผมพยายามช่วยอยู่แบเป็นแปหลัก,กันปะล้วจะเป็น <laughs> คนท, <laughs> ที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้าย <laughs> <laughs> นอนก่นอนหอนค้างปกติเซฟ เซฟนอนหมอนแบบเซฟนอนคนเดียวใช่ไหมแต่เซฟมีหมอนสี่ใบอ่ะคือคือแบบชอบนอนหมอนนเยอะอยู่นะนอนนอนไม่หลับนี่ปกติหรือคุเป็นครับมันจะเป็นช่วงอ่ะครับช่วงนี้แบบถ้านอนหลับก็คือเหมือนในหัวมันคิดไว้ว่าเรา เราแบบเออหลับสบาย,ยแล้วมันก็จะหลับเลยแต่ก็นไหนที่แบบที่แบบคิดว่าแบบมันจะไม่หลับมันจะเหมืนหอนไม่รูอ่ะหรือเล,เล่นเกมเยอะแนบะหรือเล่นมือถือเยอะอะไรแบบนี้แต่เมื่อกี้แบบนั่งถ่ายทวิตเล่นอยู่นะแบบโอ้โหเครียดเลยนะทวิตคือปก,กติไม่ค่อยเล่นทวิตไงลนะ้วพอแบบไปเล่นแบบนั่ดูจริงจังเนี่ยคือเหมือน าวิ้อ่ะมันรุนแรกอ่ะมันมันค่อนข้างแบบค่อนข้างรุนแรงต่อ,ตอเออต้องอย่าเล่นมือถือก่อนนอนผมก็ว่า,าง้นแหละมันเหมือนแบบเล่นเยอะแล้วมันตื่นอะ่ะ ที่แบบว่าแอร์ร้อนอัไรอ่างเง้ย หนูเหมาะกับ u ูทูบคลิปขอบคุณครับคือแบบแต่ทวิตมันก็ดีนะมันแบบมันมองอะไรได้หลายมุม,มแบบเยอะมาก คือมันแบบคนที่พิมพ์ที่ดีๆแบบก็เยอะมากนะที่แบบดูได้หลายมุมมือนไม่ใช่แค่มุมตัวเองหือมุมคนอื่นืออะไรพวกนี้ยต้องอ่านหนังสือไหมไม่อ่านละครับเพิ่งสอบเสร็จเองเออต้องไปจุดตะเกียงมาเออจุดตะเกียงดีกว่า 嗯。 มืดเลยอยากดน n เทียนหอมไหมอันนี้แม่เซฟส่งมาให้เพราะแบบคือเซฟกับแม่ไปกับแม่เซฟอ่ะคือคือเหมือนเซฟได้แม่มาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะทำแบบหน้าเหมือนแม่เป็นอะไรต่างๆที่เหมือนแม่แบบเป็นภูมิแพ้อะไรแบบเนี้ก็เป็นเหมือนแม่ ว่างแหละใช่อหอไม่ใช่ว่างพี่นะผมนอนไม่หลับครับมันต้องไวม,ม,มันสาธิตเลยอ่ะมันขายของเอ่ะแต่ไม่ได้ขายของ ต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนมันเป็นกลิ่นอยู่คาริบต์คือ M S M r ตอนนี้ก็คือไม่ต้องใช้เพราะตอนนี้ฝนตก คนอย่าเว้นคนไร <c oughs> ก็เริ่มเชื่อยู่นะ นี่ก็เหมือนทําเหมือนทําคลิปให้คนนอนหลับเหมือนกันนะตอนนี้สวัสดีครับเซฟเหมือนคนเหงาเลยอะ่ะโอ้โหเดี๋ยวเป็นความชมแล้วกัน นนเยอมแพ้ขอตัวไปนอนแล้ววันดีครับ ไอ้ปัญจันไอ้โอ๊ไอ,อ้ไอปั้นรู้เลยรู้เลยรู้เลยสตอรี่พวกคุณนะครับ สวัสดีครับพี่ฟุกสวันดีครับคือเพื่อนมาปั่นนะตอนเนี้ปั่นอย่าปั่นครับควรจะนอนอย่าปั่นครับสวัส <c oughs> ดีครับคือนอนดึกแล้วหิวทำไงคือมันเป็นเรื่องปกติมาก ฟังเดอะช็อกอ่าไม่น่าเข้าท่านะครับจริงนอนดึกนอนดึกกับความหิวมันเป็นอะไรที่คู่กันแล้วมันเป็นอะไรที่ท,ท,ที่ไม่ดีต่อร่างกายแต่มันก็เป็นของคู่กันวันนี้เป็นวันเกิดค่ะพี่โอยก่อนน้ดหน่อยสุขสันวันเกิดครับ เปลี่ยนเพลงไหมทุกคนเพลงเต้นอารับบิกไหมวัสดีค่ะพี่เจมน้องไปนอนแล้วนะครับโอ้โหพี่เจมมาถัดยยกแกงเลยปะเนี่ย อย่าให้ได้ไปต้มอะไรกินนะสวัสดีครับพี่พีคสวัสดีครับสวัสดีครับ,รบทุกคนจริงจะยิงยาวถึงตีห้านะครับไลฟ์นี้ ไปไปไปทำ <c oughs> อไใจในื่อกานหนังสซื้อหน่อยสู้ครับผมเพิ่งผ่านไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่ก็อบอกว่าสามวัน <c oughs> นั่งดูเสียซลจะลอง,งให้ ทำเป็นอะไรกูโอ้โเป็น sad boy เพลงไล่แขกมากเลยตอนนี้ลองฟังเสียงฝนไหมทุกคนลองฟังไหมทุกคนฟังไหมเสียงฝนเดี๋ยวจะออกเปิดหน้าต่างแล้วครับ ทุกคนฟังเสียงฝนไหมเนี่ยเสียงฝน คือห้องที่เซฟนอนแหละตอนเนี้ยคือมันเป็นห้องที่แบบเสียงอะ สวัสดีครับพี่นัดอย่าเพิ่งรลับดูตะเกียงด้วยตะเกียงปล่อยมันไว้เหนอครับ <c ười> เด้ยลืมเป็นเพลง ที่สองละที่สองศูนย์สองศูนย์สองแล้วกัน ห้าค่อยนอนค่ะวอวัสดีโอมวันดีโอมไปเที่ยวมาเนี่ยเห็นอยู่เดี๋ยวพรุงนี้ต้องตื่นเช้าไง เอาจริงมาแบบนอนกี่โมงก็ตามอะ่ะมันตื่นเวลาเริ่มะ่ะเรอพาดีขึ้นเลยก็ได้ใครคือผู้อยู่รอดน่าจะเป็นน่าจะไม่รอด9.99ไปเลย ตีห้าอะไรไม่ตีห้าอะไรไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงศูย์สอนูม้อะทุกคนไปแล้วนะครับันดีนะครับบ๊ายบาย